สวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องผู้เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official
คือว่าปันปัน
พี่น้องจ๋ามาแล้วเด้อบัดนี้มาฮอดแล้วมาฮอดไปที่เรียบร้อยเป็นวัดที่สี่พี่น้องเป็นวัดที่สี่
ไม่น่าใจดี
อืม มื้อนี้เฮ็ดบุญพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดบุญ
ยินดีนะครับขอรับเรื่องยินดีต้อนรับ
มาฮอดแล้วพี่น้องบาดนี้
คุณแม่สุภาพลูกโต พร้อมครอบครัว
เพราะว่าเฮ็ดบุญ มื้อนี้เฮ็ดบุญสามวัดแล้วนี่วัดสี่พี่น้องวัดที่สี่
ไว้แหลมมาว่าได้ไปไล่วัดไหน นี่ไปวัดมา
เดินวัดพี่น้อง ตาเข้ากัน เหมือนธรรมดา ว่าเสียวเวทีมากก็เอามาบ่ได้เพราะว่ามันค่าค่าเขา <laughs> เพียงพอ บ่เคยเห็นจิ
ฮะ
ตามธรรมดาชาวไร่ชาวนาเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดนาเพิ่นเอาไปตากเดินบ้านบ่
เออ
อันนี้พระเพิ่นเฮ็ดเขาเฮ็ดนา
ให้ไปหน้า
เขาเขาพระที่
พระเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเลยเอามาเพิ่นเอามาตากเดินบ้านเจ้าของ
เขาพระที่นี่ มาแม่นเขามา
โอ้ยมาเว้ากันสิเสียซะบ่
ชาวบ้านมาฝากคือซื้อว่า
บ่แม่นคือแบบว่าอ่าไทบ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปตากเดินบ้านนั่นบ่ล่ะอันนี้แสดงว่าพระเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเลยเอามาตากเดินบ้าน <laughs> เดินวัด
มันมาฝากซื้อดามันมัน
เออ
มันมีสถานที่มันบ้านบ้าน
เอาไอ้เสียเลี้ยงมาอย่างไร
เออ
ว้าย ไอ้เสียเลี้ยงก็เป็นได้มาหอดพี่เนาะ
เสียเลี้ยงเลย
อ่าพี่น้องมาฮอดแล้วพี่น้อง
เอาพี่น้องได้ยินเสียงแล้วก็มาเด้อ อ่าผู้มา ผู้มาได้ยินเสียงผู้มาแล้วก็มีผู้มาท่านได้มา
สวัสดีจ้า เฉียดเฉียดสิบสองล้าน
ครับ
เกียบเกียบ
เกือบไม่ได้
มีมาไก่
เออสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วัดที่สี่วัดที่สี่แล้วนี่
มาบ้านน้องเหนือ
วัดสองวัดสามบ่ได้อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
บ่ให้มี
บัดนี้มาเอาวัดที่สี่
กิน กินบักสมสักวันมีบักสมมีอะไรต้อนรับ
สวัสดีครับ
เออเนาะเอาบักสมนี่นะ
ครับ
บักสมนี่บักสม
ขึ้นไปเทิงบริเวณวัดพี่น้อง
ขนมกินของว่างแล้วลูกสาว อ่าเช่นเช่นเช่น ผิดแนวเดียว
สวัสดีครับ
ผิดแนวเดียวไม่ต้องเป็นอะไร นี่ภาพภาพมีอยู่ในต่อ เออผู้ว่าเราปฏิวัติลูกโป่งแบบแค่โมเมนต์แบบเหนือเลย เออแต่ว่าพอท่านได้ง่ายเอาลูกเอาได้ครอบครัวแต่ว่า
ญาติพี่น้องเพิ่นก็ให้การต้อนรับดีๆพี่น้อง
มีละว่าอะไร วันนี้
ปาด
ดีใจ ดีใจน้
เพิ่นตอนเพิ่นตอนฮับเพิ่นตอนฮับด้วยมักสม
ำมีทีมงาน
มักสมมักแซว
มือเศร้า
สุดยอดไฟเบอร์จ้าไหนถึงใจครับ
พอทั้งแม่เนี่ย พ่อแม่อาจารย์ที่ให้แสดงของคุณพ่อให้เรา เออนี่คุณแม่ ลูกเต้าพ่อลูกพ่อเต้า ก็ดีครับครับเออที่พ่อให้ต้องการนั่งตรงนี้เหรอเนาะเออ ว่ากี่พ่อย่าโตนะ เออย่าเป็นดีที่พ่อได้ เออทำนั้นทำนั้นเล่า เล่าดู
ครับ
ลูกเรากำลังทยอยมาก อ่ามา สวัสดีครับเตรียมหน้า อันนี้ใช่ไง เออ อันนี้ใช่ไงใช่ไง เออเตรียมหน้านะครับ กำลังทยอยหน้า โอ้มาลงกันอยู่ในกระทรวงงาน เอาเสื้อเสื้อทลายเสื้อ พอยังน้ำตาไปไหนพอยังนายกพอยังคน เออ
มาแล้วน้องจิตสายใย
ว่าพี่ท่ายกสบายเลย
ครับ
พยาบาลเราก็เปลี่ยนพยาบาลนั่งก็เปลี่ยนเลยเสื้อครับ ไม่ได้ได้ที่เลย ว่าไอ้พวกนี้ท่ายกตัวเดียวแล้วไอ้
อ่า
แล้วไอ้สารวัตรเรานั่ง สวัสดีครับ ที่ไหนคุณ ที่มันกำ
เอาเป็นการเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องบ้านนี้หลังจาก รับศีลรับพรเรียบร้อยแล้วหลังจากถวาย ทั้งสี่วัดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
จ้าบัดก็
หมอนเป็นแล้วบัดนี้เฮา
ก็สิได้เมื่อบ้านตัวกลับบ้าน
สาธุน้ำบุญ เออ อิ่มบุญแล้วเด้มื้อนี้
เออยิ้มบุญแล้วมื้อนี้เบิดมือเบิดเว้น ไปเฮ็ดบุญ สามวัดสี่วัดพี่น้อง นี่ยายจืนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสองวัด ถ่ายวัด หนึ่งกับอันวัดที่สี่นี่ล่ะ ถือว่ามื้อนี้ ได้บุญได้กุศลอิ่มบุญละพี่น้อง เฮ้อสิได้ งูกลับบ้าน ไปพักผ่อนกันด้วยแม่เด้อบัดนี้แม่ลาเด้อครับ ได้สินจ้าสาธุอีแม่จ้าอันจ้าสาธุ บ่ อันใส่สูทใส่หยังเขามันก็อ้วนตัวอันนี้ธรรมดา ได้อยู่ดอกอีแม่ ไปพากัน
กับแก้มยายจื้น
ฮะ
บ่ผู้ใดนั่งหน้าเนี่ยสนองยายจื้นน้องแก้ม
ปันปัน
ปันปัน
เป็นหยัง ข้าวต้มเห็นอยู่เห็นอยู่ บ่มีหมองนั่งได้บัดนี่ได้หมอนแล้วมีหมองนั่งได้บัดนี่
นอนทับหมอนเลยแล้ว
เอาได้หมอนผู้ละใบผู้ละใบ
แจกมันเลย
ไปกลับได้พี่น้องบาดนี่เดินทางกลับ ภูมิลำเนา บุละ ไปเดินทางกลับพี่น้องบาดนี่หลังจากไปเฮ็ดบุญมาสี่วัด
โอ้เหงาเลยพี่น้องเอ้ยเหงาบุญเหงาบุญ
เริ่มจาก เริ่มจากจังโมงเช้าสามโมงสี่โมงนี่บ่
เริ่มประมาณเก้าโมงนัดกันเก้าโมง
เออ
การใจมาปูบนตะแปดโมงครึ่งหมด
บาดนี้ก็ ทั่วทั่วทำบุญ
จ้า
อืม บ่
ตัวทำบุญ
ทั่วทำบุญเออ อยู่ทางหลังกะ
ตั้งได้บุญ
น้องแก้ม
ค่ะ
เสียงว่าจ้าเสียงว่าอ้อมๆอยู่นี่ก็สิแม่นน้องปันปัน จนมีหมองนั่งได้พี่น้องบาดนี้เพิ่นได้บุญหลาย
ได้หมอนมาหลาย
ได้หมอนตั้งว่าสามสี่หน่วย
โอ้ยกวาดไว้ย่านเสียน่ะ
เออย่านเสีย
กวาดหมอนไว้เอา
วัดสุดท้ายได้หมอน
กอดหมอนคาง
อย่าไปไม่ต้องไปถอยแล้วมัน
อืม ไปพี่น้องกลับ
เดี๋ยว เสียวติดรถไว้ จักสองหน่วยเพราะได้หนุนน้ำปวดหลังปวดเอว
ไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยหมอนแล้ว
โอ้บ่ต้องถอยหมอน บ่ต้องถอยหมอนแล้วว่าโกนไปแล้วโอ้ย
บ่ต้องถอย
แนวไหนเนาะนี่เนาะ
บ่ต้องไปถอยมาเพราะอายุวัดหลายหลาย อ่ะพี่น้องบัดนี้หลังจาก
เกี่ยวเขา
เออหลังจากไปเฮ็ดบุญมาแล้วบัดนี้ก็โง่ขึ้น โง่ขึ้นมาพี่น้องทั้งโดมมอง เมื่อแล้วเขาก็สิได้แมวล่าคือเก่า
จ้าจ้า
เออไปพักผ่อนจักสองสามชั่วโมงอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลาแล้ว
มันยังมีไก่หน่อยทั้งนี้
อืมเป็นหยังล่ะ
ขายไก่หน่อยหน่อยนี่เนาะ
จังหวะ
นั่นน่ะ
เพิ่นมาขายไก่น้อย
นี่ไก่หน่อยเลยอ่ะ
อืม ไก่สีไก่สี
โอ้ไก่หน่อยตัวนั้น
เออ
มันไก่หรือมันหยังหน่อยเนาะ โอ้ยบ่แม่นไก่หาเอาเลยหมาหน่อยเพิ่น
เพิ่นเอามาหน่อยเขาใส่ทางไว้ โอ้ เอา
ผู้ใดล่ะ
พี่พ่อพันธุ์ไงก็ลดหุ่นเร็วจริงๆตอนนั้นเราไม่รวมลูกคือเราก็เลยอ้วนแมน
เอา เขาว่าอยู่เขาว่ามันผู้ใด คนมาขายไก่น้อยบอกว่าฉัน
โอ้ย
สวัสดีจ้า
ไอ้เจือน
จ้า
คนจะขายหมาสองตัวนี่
โอ้ย
มันขาย
เออแต่อยู่เฮือนแต่อยู่เฮือนก็สามตัวแล้ว
ไม่ได้พอกันไปหากินเขา
เออเออเออเอาเอา
บอกป้านี่บ่หิวเนาะมาบ้านกับบ้านมาบ้านเพิ่น
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่นกันตอนรับเฮ็ดตอนรับแล้ว
โอ้ยทีมเนาะที่มาหาก็ทีมเฮา
จังว่า
แล้วก็น่าเจือนเนาะ
อยู่จังสันจะไปหากินเขาพะนะ แค่ที่เรียนว่าป้าไปกินเขาไหม
เนาะจะดีไปไปกินเขาเนาะว่าไป
เออ
หนีก่อนมาสั่น
เออไปจะไปหากินเขา
ไปกินเขาก่อนไปนอนก่อนมาสั่น
ต้มมาม่าไปกินน้ำเพิ่นบ่ต้มมาม่า
นอนมันตื่นสี่โมงแล้วไหม หกโมงก็มาเขาแมวล่ะ เขาแมวล่ะอยู่เป็นบ่
เขาต้องมือแรงมือขึ้นบ่ได้เขาน้ำมู
มือขึ้นบ่ได้ขอน้ำมู
เออมื้อนี้เขามื้อนี้เขาเขาเขา เอาสำหรับพี่น้องสิ สิผ้าเลาะ
หายใจบ่ยิ้มหรอก เอาเดี๋ยวมาแลกพอกัน
เออ ไปบัวผันมาหอดพี่น้องเอามาหอดเป็นที่เรียบร้อยจะได้เข้าห้องไปพักผ่อนจะข้าวเดี๋ยวจังจะได้ไปแมวล่าด้วยพี่น้องเด้อเอาถือว่ามื้อนี้ได้เฮ็ดบุญอีบุญพี่น้องไปบุญตั้งแต่มื้อเช้าจนมาฮอด บ่ายสามโมงสิสี่โมงแล้วเอาให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ สิหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ตลอดเวลาอ่าพี่น้องถ้าติดตามเด้อทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official แม่จื้นกะสิพาย่างไปจักวางจักข้าวให้พี่น้องได้เห็น พูดล่ะ นักดนตรีทั้งนี้เขาเจ้าก็ย่องไม่ถ่าแล้วเด้อนี่มันเป็นธรรมดาพี่น้องพูดล่ะ โอ้ย เอา หลังจากไปเอาบุญมาแห่มาแล้ว บัดนี้ก็สิมาซ้อมกันคือเก่าคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เคยเฮ็ดพี่น้อง โอ้นักดนตรีเตรียมพร้อมแล้วเจบัวผันทั้งโสเพิ่นก็มาฮอดแล้ว สีจันทร์วีสีกับสีตั้งสิตามมา นี่แหละพี่น้องคือ การเป็นอยู่หรือว่า กิจวัตรประจำวัน <laughs> เปิดหัวสวัสดีจ้าเลิศจ้า เอา ไปแล้วพี่น้องบาทนี่ เข้าห้องเข้าบอนก่อนเก็บ สิ่งเก็บของกันตัวบาทนี่ ฮ่าเมียเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิว่าจังใดเมื่อยได้บุญพี่น้อง ไปเอาบุญเมื่อยไปไหนก็ไป สี่วัดพี่น้องอืมวัดแรก บ่เป็นธรรมดา ก็ว่าแล้วไปวัดสองวัดสาม มียายจืนก็บ่ได้ทายให้เบิ่งวัดสองวัดสามก็ได้ ได้ไปทายวัดที่สี่ เป็นการเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้ก็สิมาห้องมา บอนเป็นตัว เอาใช่ล่ะกุญแจเขาใส่หากุญแจก็ได้พี่น้อง เข้ามาในห้องเสียงดังวื้อๆไม่หยัง เบิ่งทางหลังก่อน โอ้เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วพี่น้อง นั่นพี่น้องเห็นบ่ นั่นเพิ่นเกี่ยวเขาแล้วบาดนี้ โอ้ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาเป็นที่เรียบร้อย อืม เบิ่งแล้วบาดนี้ มื้อแลงนี่ก็สิ แมงหลายที่ใดบุ รถเพิ่นเกี่ยวข้าวออกแมงบ่มีหม่องอยู่ โอ้ ฮะพี่น้อง เพิ่นเกี่ยวข้าวออกแล้วนั่นพี่น้องเอ้ย หอมกลิ่นเฟียง เออแกทั้งคนเฮ็ดหยังเอาปลาขอนบ่นั่น โอ้เก็บปลาขอน นั่งเกียกอีหลีเด้อ เอาซุมื้อสมัยนี้ เฮ็ดงาเฮ็ดนาแล้วง่ายๆพี่น้อง บ่ได้ใช้รถบ่ได้ใช้คนเกี่ยวแล้วใช้รถเกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ พู้น เฮ็ดแบบสบายสบาย บ่ได้ใช้คนหลาย รถเกี่ยวแล้วก็ไปเท ใส่สอบเทใส่สอบแล้วเอาไปตากอีกบัดนี้ ท้องฟ้าก็งามงามมื้อนี้ไม่ใช่จื้นว่าสิซักผ้าโอ้ยบ่ได้ซักซ้ำ ซักจั่งใดเนาะ ไปเฮ็ดบุญ มาฮอดสามโมงสี่โมงแลงล่ะเอ้ามื้ออื่นจังซักจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ เก็บภาพนั้นภาพนี้ขอรอคะแลเอาเนาะไอ้แง่ให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ทุกยามทุกเวลาพี่น้องอย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้านาย อ่าอย่าลืมเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์พร้อมกับซับกระดิ่ง เออแล้วก็ ให้กำลังแรงใจอย่าข้ามโฆษณา เอาภาพบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเบิ่งนำไปเฮ็ดบุญมาพร้อม ว่าสิเป็นการเดินทางหรือว่า คำบอกคำจา โสเหลแนวนั้นแนวนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันให้ฟังกันเอ้า ปิดคลิปนี้ไว้จังพบพ้อกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องแต่คอยติดตามชมด้วยพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆอายุวรรณะสุขะพละร่ำรวยสุผู้สุคน อยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้ขอสำคัญอย่าจนเนาะพี่น้องเนาะร่ำรวยร่ำรวยคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีจ้า